โอ้ร้านนี้ก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินร้านนี้กัน ร้านนี้น่ารีวิวนะเนี่ย ร้านนี้น่ารีวิวค่ะ Eat Am Are มีสองฝั่งเลยนะ ชื่ออะไรนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาจะพามากินสเต็กราคาถูกนะคะ ราคาถูกแล้วก็ร้านสวยมากเลย ร้านสวยมากแล้วคนมาคนมาทานเยอะมากเลยนะคะ คน คนมาทานแบบเยอะมากเลย นี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช่หมดเลยสองฝั่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช่หมดเลย เดี๋ยวจะลองเข้าไปทานดูเนาะ คิดถึงนอร์เวย์เนาะ ก็ต้องว่าจะทาน ว่าจะทานสเต็กเนื้อหรือว่าทาน แซลมอนดี เดี๋ยวไปดูกันเนาะ แบบร้านแบบน่านั่งมากอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ Eat Am Are ที่ยูเนี่ยนมอลล์นะคะ คือถ้าเกิดลงมาจากอ่า ลงมาจากอ่ารถไฟฟ้าใต้ดินก็ทางออกที่ห้าเลยนะคะ ตรงขึ้นมาบันไดเลื่อนก็เจอเลยนะคะ อยู่ทางขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไป เข้าไปข้างในกันเนาะ พอดีเขาเอ่อเรียกโต๊ะแล้ว นี่นะคะจะเป็นราคาเอ่อพวกสเต็กนะคะ พวกสเต็กปลาสเต็กหมูหรือว่าพวก นี่นะคะดูเอานะคะ ราคาถูกมากเลยค่ะ หกร้อยเก้าสิบเก้าสเต็กปลาย่างไก่ย่าง spicy ซีซ่าสลัดนะคะ แล้วก็ไส้กรอกหมูรมควัน สเต็กปลาทอดไก่ย่างฮาวายถูกหมดเลยค่ะ มีแซลมอนของจากนอร์เวย์ด้วยค่ะ ถูกมากเลยร้อยแปดสิบเก้าบาท เนี่ยค่ะ ถูกมากเลยค่ะ Eat Am Are ดูสเต็กนะคะ อันนี้อันนี้นะคะที่สั่ง สเต็กหมูพริกไทยดำไส้กรอกหมูรมควันนะคะ อันนี้จะเป็นเซตนะคะ เซตละร้อยห้าสิบเก้านะคะ แล้วก็สั่งอะไรอีกอันนึงสลัด สั่งสลัดซีซ่าสลัดนะคะ เลือกน้ำสลัดครีมนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าว่าอร่อยไหม เพราะว่าคนมาทานเยอะมากเลย คนจะเข้ามาเยอะมากพนักงานก็เยอะโอ้คนก็จะเยอะนะคะ ฝั่งนู้นก็เยอะนะคะ มาครบแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมีซีสลัดซีซ่านะคะ น้ำก็จะเป็นน้ำสลัดครีมนะคะ แล้วก็มีสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ จับคู่กับไส้กรอกหมูรมควันค่ะ น่าทานมากเลยเพื่อนๆ มาลองดูเนาะว่าอร่อยไหม เพราะว่าคนมาทานเยอะมากเลยแบบ popular มากเลย เดี๋ยวเรามาทานกันเนาะว่าอร่อยไหม วันนี้ก็ขอดื่มเป๊ปซี่นะคะ ไม่ไม่ดื่มไวน์นะคะ ที่ร้านมีไวน์ด้วยนะคะ แต่ไม่ดื่มนะคะ ขอดื่มเป๊ปซี่แล้วกันวันนี้เนาะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ อันนี้ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้เก้าสิบเก้าบาทถูกมากเลย มาทานกันเลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆหอมมากเลยมาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะ น่าทานมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานสเต็กด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สเต็กนะคะ อันนี้สเต็กหมูพริกไทยดำแล้วก็ไส้กรอกลมควันค่ะ อันนี้เซตนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีซีซ่าสลัดค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ หมูนุ่มมาก ลองไส้กรอกค่ะ สลัดนะคะ อู้ เป็นแบบนี้เลยนะ อืม อืม อร่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวไปทานต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เดี๋ยวทานให้ดูนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปทานต่อก่อนเพราะว่า กิน hardcore เหมือนกันนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็เนี่ยชอบสลัดค่ะ สลัดแบบอร่อยมากเลย น้ำสลัด อร่อย น้ำสลัดครีมค่ะ อร่อยมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ